สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้ะ วันนี้สาวสาได้เข้าไปในเมือง ไปได้ผักค่ะพี่น้องค่ะ มาเฮ็ดแกงอ่อมค่ะ แกงอ่อมไก่ค่ะ โหระพาอยู่หลังสวนในกระถางหลังบ้าน ผักชีซื้อมาค่ะ แล้วก็บ้านเฮาคือบวบงูบ่ค่ะ บ้านสาวสาเอิ้นหมากงูเหี่ยวเด้อค่ะเด้อ ก็มีมะเขือ มะระค่ะ มาค่ะ มาเริ่มทำกันเลยจ้าพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ในพริกแกงก็จะมีข่าตะไคร้ กระเทียม พริกเด้อจ้าพี่น้องจ้า ใส่ใบมะกรูดลงไปนำค่ะพี่น้อง แกงอ่อมไก่ค่ะพี่น้องจ้า ใส่รสดีลงไปจ้ะพี่น้อง รวนไก่ใส่รสดีลงไปค่ะ สาวสาพูดภาษากลางไม่ค่อยถนัดเด้อจ้ะพี่น้อง เกลือค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้ายี่ห้อนี้มีข้าวคั่วเยอะเลยค่ะพี่น้องจ๋า อ่อมสาวสาบ่ได้ใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะ เพราะว่าในนี้ ในน้ำปลาร้ายี่ห้อนี้ข้าวคั่วเพิ่นแน่นเอียดเลยจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะพี่น้อง ลืมผงนัวค่ะพี่น้อง ใส่ผงนัวก่อนค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ ครัวสาวสาค่ะ ผงนัวจ้า น้ำเดือดแล้ว ใส่ผักลงไปค่ะ ผักที่สุกยากนะคะพี่น้องจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปนำจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ รอสักพัก รอผักสุกค่ะพี่น้อง หอมมากค่ะพี่น้อง โอ้ย แซ่บคักละบาดนี้ ใส่ทั้งมะระ ใส่ทั้งมะงูเงี้ยวเนาะค่ะเนาะ หรือบวบงูนะคะ ใส่มะเขือ โอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาซดกับสาวสาเด้อ มากินข้าวกับสาวสาเด้อ นานๆ ได้กินผักแบบบ้านๆ เฮาค่ะพี่น้อง ดีใจหลายค่ะ สาวสาบ่ได้อดผักดอกค่ะ แต่สาวสาบ่มีโอกาสที่ได้เข้าในเมืองค่ะ มื้อนี้ก็เลยได้เข้าในเมืองค่ะ ของหมดก็จะเข้าทีหนึ่งจ้ะพี่น้อง ค่ะ ใบโหระพา ผักชีลาวค่ะพี่น้อง แค่นี้ละค่ะ โอ้ย หอมเลยพี่น้องเอ้ย ผักชีลาวอ่อมใส่หยังก็แซ่บเลย สาวสามักค่ะ นี่จ้า เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจ้ะพี่น้อง แกงอ่อมจ้ะพี่น้องจ๋า อ่อมไก่ค่ะ ใส่มะระ ใส่บวบงู ใส่ผักโหระพา ผักชีลาว มะเขือค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บกับสาวสา ฝากคลิปสั้นๆ นี่แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า